เอาเลขร้อยโตปู่ตาบอกร้อยเจ็ดสิบเก้า มาคักมากเลยเกือบสองร้อย
ภพภูมิ แดนนรกลูก สร้างแดนนรกก่อนเด้อลูกเด้อ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เด้อลูกเด้อ ด้วยบารมีองค์ปู่ชีปะขาว อืม พร้อมปู่ตา ปู่บุญคุ้มผู้ครองร่าง อืม ถือว่าเป็นสิริมงคลเด้อลูกในมื้อนี้ อืม ให้พ่อได้มาว่ากล่าวลูก อืม อืม ถามว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างได้สร้างเร็วๆนี้ลูก อืม ถามว่าสิได้เริ่มสร้างได้เริ่มสร้างเร็วๆนี้เด้อลูกเด้อ อืม บุญหลายสายยาวจั่งได้สร้างเด้อลูกเด้อ อืม ต้องมีผู้นำลูก ถ้าบ่มีผู้นำก็สร้างไปบ่ได้เด้อลูกเด้อ อืม ดีแล้วล่ะลูก ดีแล้วมาครอบมากล่าวสถานที่แห่งนี้ เพิ่นสิได้โผดผายชาวโลก ได้ช่วยกันสร้างเด้อลูกเด้อ
สาธุปู่
อืม เออ เอาผ่านปู่เนาะลูกเนาะ ผ่านปู่ชีปะขาวเด้อลูกเด้อ วาจาศักดิ์สิทธิ์ลูก อืม ลูกหลานจะขอสามตัวตรงแม่นบ่ลูก อืม
สาธุสาธุปู่
อืม คันบ่ได้ก็บ่ได้สร้างเนาะลูกเนาะ ด้วยบุญบารมีของอีนางหล้า อืม ขอเบิกบุญ ขอเบิกบุญสร้างเนาะลูกเนาะ ขอเบิกบุญสร้าง องค์ท้าวเวสสุวรรณจตุโลกบาลทั้งสี่เด้อลูก อืม ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวซอยใหม่ พร้อมทั้งองค์ปู่ตา องค์พญานาคอนันตนาคราช พร้อมทั้งองค์ปู่สังกัจจายน์ ด้วยวาจาศักดิ์สิทธิ์ อืม โปรดเนรมิต อืม ให้ลูกหลานได้ซอยกันสร้าง อืม เก้าสามศูนย์แล้วลูก
เก้าสามศูนย์สาธุสาธุ
เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ลูก
อืม
อืม
ที่ปากกาผมขายเลย
เก้าศูนย์เด้อลูก
เก้าศูนย์
สาธุสาธุปู
อืม อืม อืม
เอ้า ฮัลโหล
สาธุสาธุ
โอเคไหม
อืม
มนต์ปูมนต์ลูกหลานมาแล้วปู
โอเคหรือยัง ตั้งชาตัวนี้ว่าปู่ตา ปู่ชีปะขาวปล่อยมาแล้วเก้าสามศูนย์โอเคนะ
อืม
โอเค
พร้อมกับ
อืม
เก้าศูนย์
เอา
ตัวเก้าอีกแล้ว
<laughs>
มันก็หัวใจที่ออกว่านี่เนาะ
อืม
ครบรอบฟังหันใครมดแดงยังว่าเน่าอะไร
อืม
เจ็ดศูนย์ว่าพันหัวก่อน งวดนี้ผ่านมาเก้าศูนย์น่ะเห็นไหมวะ
อืม
ไม่คว้าพอวะปูที่ผักขาวเสียงก็พอมือว่า
อืม
ก็ยังว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์พ่อก็เสียงว่าเก้าเก๋เก้าเก๋ ปูที่ผักขาวว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เพราะว่าเก้าเก๋เก้าเก๋เพราะว่า
อืม
ความคิดไม่ตรงกันการพนันเลยเกิดขึ้นว้ายเขาว่าจังขันเนาะอีพอว่าจัง โปรดวิจารณญาณในการรับชม ก็ที่จับที่หาพิจารณากรถือแล้วลูกเด้อหยิบจับได้ แต่อย่าประมาท ถ้าประมาท งวดนั้นเสียเงิน น่าล่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นพิจารณาช่อง เอาเพื่อเปิดให้เราแล้วลูกเด้อเปิดให้ลูกหลานได้ร่วมสร้างแดนนรกท้าวเวสสุวรรณจะประทานพรให้ลูกหลานเก้า
อืม
เพิ่นคือว่าว่าคือพอ ปูที่ผาขาวมาเก้าสามถู แต่ปูตาพาว่าเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
น่ะให้ว่าความคิดว่าตรงกันอีกแล้ว
ปูตาเก้าเจ็ดศูนย์มันมาปู
เอาของปูตาเก้าเจ็ดศูนย์ ของปูที่ผาขาวเก้าสามศูนย์
อืมอืม
เออแล้วก็เก้าศูนย์ประชันว่า เออ บาทนี่คือว่าเรื่องนึงให้ฟังเด้อเขาจักว่าเรื่องไหน
บ่รู้แล้วปู
ถือว่าขวนช้างถือ
เออ
ว่าแต่เงื่อนหนังหรอกค่าเฮ็ดงานเรื่องช่าง
อืม
แต่ว่าถือว่าให้ฟังเลยชื่อเฉยก็คือนะ
ครับ ครับผม
แต่เป็นคนขยันนะช่างเฉยแต่ไม่อยู่เฉยนะอืมวันนี้พ่อจะให้ติ๊บช่างเฉยเหมือนเดิม
อืมเอาติบสั่งเฉยครับบัดนี้
ให้ติ๊บช่างเฉยฉันตัวว่าหายจังไรบ่หายจังไรสามร้อยเก้าสิบเจ็ดคือเก่า
สามร้อยเก้าเจ็ดมาปูเนาะ
สามเก้าเจ็ดคือเก่าให้ติ๊บช่างเฉย
ปูคือจำแม่นเลย
ว้ายก็ถือออกไปก็ต้องจ่ายก่อนเช้าเก้าเจ็ดคุณเด้ว่าไม่เก้าเจ็ดถามสิพอเฮ้ยอย่างก็แล้วแต่ก็แล้วแต่มันกับหมุนหน้าหมุนหลังได้ตัวค่าโตเนาะสามร้อยเก้าสิบเจ็ดห้าถือออกไปให้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเฮ้ยจังที่ก็ได้เรื่องปูตาบูขึ้นหลังเราตั้งแต่พระใจคือทหารมาอยากบูจักน้อยก็อยากเบาบ่ลงคนจักน้อย <laughs> คักแน่เนาะเป็นหยังคือว่าว่าไปนั่งกันกันยังว่าบูจักน้อยตั้งแต่คือได้คือทหารมา กันยังว่าปูตามักบูเนาะ
ครับผม
ปูคือปลาขาวปล่อยมาแล้วเก้าสามศูนย์กับเก้าศูนย์
ครับผม
แต่ปูตามักบูเก้าเจ็ดศูนย์กับเก้าอีหนังล่ะ
สามเจ็ดเก้าเจ็ดปูสามเก้าเจ็ด
บ้าบอกว่าให้งงพิจารณาเอาได้แล้วได้แล้วสำหรับมือนี้ถึงไม่โชคว่ามือถึงไปตั้งประเทศป่าที่ท้อทางนอไหวไหวแล้วบาดนี่ตายตายคักคักบาด
อืม ต่างประเทศเลยครับ
ถึงไปท่านว่าเนาะดึงเราด้วยเอ้ย
ขึ้นเครื่องไว้ปู
บ้าคือเครื่องมึง
อืม
บ้าคือเครื่องหรอกมึง
ครับ
ที่ขี่รถจะของเราไป
ขี่รถปูไป
ขี่รถจะของไปที่ที่ว่าคืนเครื่องหรอก
ขั้นไหนปู
ขั้นแดงถ้าตัวขี่มาเหมือนว่าเห็นเลย
ขั้นแดง
ขั้นแดงขี่รถขั้นนี้เราไปเออไปเยี่ยมประเทศเพื่อนบ้านเขาเห็นปูตาเขาโบกมือใส่ตัวเท่แท้พอป่าโทษใช้ใช้ชุดคือคักคือแน่แท้รถกระสีแดงตัวได้เขาว่าปูตาสิไปบูยกฟังเล่าว่ะคักแน่นะพ่อพกปืนไปนะบ่บ่พกหรอกเขาสิจับพอบ่พกไปคือคือเราไปคือน้องหวานได้นัดเขาไว้แล้วนะอ่ะให้ลูกหลานไม่ตกไม่หลับไม่ตกไม่หมาทุกขู่ทุกคนไว้ลูกเด้อ
จ้า
สุขภาพแข็งแรง
อืม
ขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมา
โอ้ อันนี้บ่อาหารรายวัน
เออสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปหยิบไปจับไว้น้อยเก้าศูนย์นั่นน่ะไปหยิบไปจับไว้แล้วยืมเราด้วยเฮเทเวตายไปนี่ละกูเก้าสามเพราะเพราะว่ามันมีรางวัลไง
สาธุสาธุ
พิจารณาเบิ่งถัดก็ยืมเอ้ยพิจารณาเบิ่งถัดตัว คือโพดคือเกิน หยิบให้เฮาเก้าถามมาบอกเก้าเกตว่าจะ บอกเก้าเกตแล้วว่าบอกเกตศูนย์อีกจ้ากูจ้างกับว่าคือเกตศูนย์เขาจะออกว่าจ้ะก็แล้วแต่ บ่ได้ว่ากันไร
เบอร์เสียทหารเนี่ยสมพรเอาไปใส่เนาะปู่
ก็แล้วแต่กันยังว่า บ่เบานะ เบาแต่มือนี่ว่าที่เก้า
โอ้
มือนั้นบ่เบาว่าหยังอีก
ลูกก็เลยคิดว่าโมโยน
โอ้ ยอีน่ะกองกอยก็ได้เราได้ ก็ได้เราได้ตีนั่น เก้าสิบสามก็ได้เราได้ เกี่ยวอีหยังอีกก็รอกก็ที่ เอาเท่านั้นละตีอีนั่งกองกอยนั่นได้เก้าสิบสาม
จ้า
เออตีของอีนั่งหญิงได้เก้าสิบเจ็ด ตีอีนั่งหนักหน่อยจังก็เฉยเฉยนะ คือแขวทั้งช่องเลย เอาเท่านั้นละ ได้ทอหลายมันถึงได้หลายโต เออเลขร้อยโตปูตาบอกร้อยเจ็ดสิบเก้า มาคักมากเลยเกือบสองร้อย ฮะเอา ให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วแต่ลอตเตอรี่เขาก็ยังขายหลายโตนั่นเอง ถ้าแน่จริงกับว่าขายโตเดียวทำไมพ่อก็ถือบอกโตเดียวกันตัว ลอตเตอรี่เต็มอยู่นั่นเห็นว่าบอกกันว่าหลายโต เป็นมือมือโตขึ้นมา เออมามามีแต่รางวัลที่หนึ่งตัวรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็ยังไม่อยากได้ ไม่ถ่ายสองโตไม่ถ่ายสามโตไม่ถ่ายไม่หนาถูกว่า ไม่เหมือนถ่ายตัว
จ้า จ้า
ข้าจังทันแน่กินกับลอตเตอรี่กับมาขายตัวเดียวทำไม พ่อก็ถือบอกตัวเดียวเนาะ
จ้า
อันนี้ว่าการพ่ายว่ามีแต่หลายหลายตัวพ่อก็ต้องบอกหลายตัวใครมาบอกหลายตัวลอตเตอรี่คือได้ขาย
อ่ะครับผม อันนี้ก็คืออ่าเป็นตัวเลขยอดผ้าป่าเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันทุกคนทุกคนอ่ายอดผ้าป่าได้มา สองแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทแม่ครู่หลงปากว่าเก้าสิบเก้านะครับเด้อห้าเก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 ้าห้านะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็พร้อมกับปู่คนบอกว่าให้พ่อไสวจำศีลแปด เอาไว้นะครับให้ได้ยักสามมืออย่าลืมเด้อว่าซั่นให้ปฏิบัติให้ได้ว่าซั่นว่าปู่บอกนะครับเนาะอ่าแต่ว่าพ่อไสวก็มักแปดสามสามแปดมักอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่า แปดสามสามแปดมักอยู่ครับ เอฟ ซี ครับก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับเนาะ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ ก็อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ที่ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ